สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่องนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง กำเนิดนาคครุฑ และจุดจบแห่งความแค้นระหว่างเผ่าพันธุ์พญาครุฑกับพญานาคราช ขึ้นชื่อว่าสงครามนั้นหากเกิดขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเกิดกับเผ่าพันธุ์ใด เทวดา มนุษย์ หรือสัตว์ก็ล้วนแต่สร้างความเสียหายล่มจมทั้งนั้น ยิ่งเป็นสงครามที่เกิดจากความแค้นที่ไม่ยอมปล่อยวาง ย่อมนำความเดือดร้อนมาสู่ลูกหลานได้ไม่รู้จักจบจากสิ้น ดังเช่นสงครามระหว่างสองเผ่าพันธุ์พญาครุฑกับพญานาคราชนั่นเอง ก่อนหน้านั้นหลายคนคงได้ฟังเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างสองเผ่าพันธุ์มาแล้วบ้าง กล่าวคือโดยแท้แล้วพญาครุฑกับพญานาคราชเป็นพี่น้องกันนั่นเอง เทวนิยายฮินดูเล่าว่า เมื่อกาลครั้งหนึ่งมีหัวหน้าฤาษีใหญ่นามกัสยปะพรหม ฤาษีตนนี้ถือเป็นบิดาของบรรดาเทพและเหล่าอสูรทั้งหลายทั้งปวง บ้างขนานนามว่าเทพบิดร ฤาษีกัสยปะมีเมียมีลูกมากมายหลายคน โคนนทิที่เป็นพาหนะประจำองค์พระศิวะเจ้า ก็เป็นลูกที่กำเนิดจากฤาษีกัสยปะกับแม่โคสุรภี ขนาดแม่โคยังเป็นเมียฤาษีกัสยปะ สมที่เป็นเทพบิดร เกิดจากบิดาคนเดียวกันแต่ต่างมารดา พระทักษะประชาบดีได้ยกพระธิดาทั้ง13นางให้พระฤาษีกัสยปะเทพบิดร ซึ่งธิดาสององค์คือนางวินตา และนางกัทรุ โดยพระกัสยปะเทพบิดรผู้เป็นฤาษีปลุกเสกเหล่าเทพทั้งหลายนั้น มีพระชายาหลายพระองค์ หนึ่งในนั้นก็คือนางวินตามารดาฝ่ายพญาครุฑ และนางกัทรุ มารดาฝ่ายพญานาคราช ผู้ให้กำเนิดพญานาคราชทั้งมวล สาเหตุของความขัดแย้งนี้มาจากมารดาทั้งสองฝ่ายมีความอิจฉาริษยากันมาก่อน ต่างฝ่ายต่างชิงดีชิงเด่นกันมาตั้งแต่ต้น จนทำให้เรื่องราวบานปลายมาจนถึงรุ่นลูกนั่นเอง ส่วนพญาครุฑกับพญานาคที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพี่น้องกันนั้น แต่ทำไมถึงได้ต่างเผ่าพันธุ์กันโดยสิ้นเชิง เนื่องด้วยทั้งสองนางขอพรจากพระสวามี โดยที่มารดาของพญานาคขอพรให้มีบุตรจำนวนมากและมีฤทธิเดชมาก พระฤาษีกัสยปะเทพบิดรจึงประทานพรให้นาง ในบรรดาเมียทั้งหลายจะมีอยู่สองนางที่พระฤาษีกัสยปะเทพบิดรโปรดปรานเป็นพิเศษ เมียสองคนนั้นเป็นพี่น้องกัน มีนางกัทลุและนางวินตา ฤาษีกัสยปะเทพบิดรได้ประทานพรให้เมียทั้งสอง โดยนางกัทรุขอพรให้มีลูกเป็นงู 1,000 ตัว ในเวลาเดียวกันนางวินตาซึ่งเป็นพี่สาวขอพรให้นางมีลูกสองคน แต่ว่าให้มีฤทธิเดชเหนือบรรดาลูกงูทั้ง 1,000 ตนของนางกัทรุผู้เป็นน้องสาว นางกัทรุผู้เป็นน้องสาว คลอดบุตรเป็นไข่ 1,000 ฟอง โดยไข่แต่ละฟองมีสีสันสวยสดงดงาม ทั้งสีเขียวมรกต สีทอง สีรุ้ง และสีดำ โดยไข่ฟองแรกของนางกัทรุที่ถือกำเนิดเป็นพญานาคราช ร่างกายใหญ่โตมโหฬาร มี 1,000 เศียร มีความยาวไม่สิ้นสุด นามว่าพญาอนันตนาคราช ซึ่งถือว่าเป็นเจ้าแห่งพญานาคราชทั้งปวง และเป็นพญานาคราชตนแรกของจักรวาล ส่วนไข่ฟองอื่นๆ ที่ฟักตามมา ก็ถือกำเนิดเป็นพญานาคราชตนอื่นตามมาเช่นกัน ด้านนางวินตานั้นก็คลอดออกมาเป็นไข่สองใบเช่นกัน กาลเวลาผ่านไป 500 ปี บรรดาลูกของนางกัทรุทั้ง 1,000 ตัว ก็ออกมาจากไข่มากมาย เกิดเป็นงูใหญ่หรือนาคที่มีอิทธิฤทธิ์และพิษร้ายแรงติดตามตัวมา แต่ลูกของนางวินตากลับยังไม่ฟักออกมาจากไข่ทั้งสองฟอง นางวินตาด้วยความใจร้อนหรืออย่างไรไม่ทราบ ได้ทุบไข่ใบหนึ่ง แตกออกมาเป็นบุรุษพิการมีร่างกายเพียงครึ่งตัว สงสัยจะคลอดก่อนกำหนด ให้ชื่อว่าพระอรุณเทพบุตร พระอรุณด้วยความโกรธที่นางวินตาผู้เป็นแม่ตีไข่แตกออกมาก่อนกำหนดทำให้ตนกลายเป็นคนพิการ จึงได้สาปนางวินตา ขอให้นางวินตาได้ไปเป็นนางรับใช้ของนางกัทรุ ให้ได้รับความลำบากและการดูถูกจากบรรดาลูกๆของนางกัทรุ หลังจากนั้นพระอรุณก็ไปเป็นสารถีขับม้าให้พระอาทิตย์ ด้วยความที่พระอรุณร่างกายใหญ่โต คอยบังแสงจากพระอาทิตย์ ไม่ให้สาดแสงมาแผดเผามนุษย์บนโลก เราจึงเรียกแสงอาทิตย์ในยามเช้าว่าแสงอรุณ เพื่อเป็นการระลึกถึงพระอรุณ จากนั้นพระอรุณจึงสาปนางวินตาให้เป็นทาสนางกัทรุ 500 ปี คำสาปนี้จะหมดไปเมื่อไข่ใบที่สองฟักออกมา ต้องรออีก 500 ปี ในระหว่างรอไข่ใบที่สองฟัก นางวินตาได้ไปพนันกับนางกัทรุ ได้โดนนางกัทรุและลูกๆพญานาคใช้กลอุบายให้แพ้พนัน และตกเป็นทาสอีก 500 ปี หลังจากเวลาผ่านไป 500 ปี ไข่อีกใบที่เป็นลูกของนางวินตาได้แตกออกมาเอง กลายเป็นนกตัวใหญ่ สีแดงเพลิง ขนสีทอง หน้าขาว มีแสงสว่างรุ่งโรจน์ดังดวงอาทิตย์ ครึ่งคนครึ่งนก ร่างกายใหญ่โตมโหฬาร มีรัศมีกายเรืองรอง เมื่อกระพือปีกเป็นลมพายุ ทั้งสามโลกสั่นสะเทือน บุตรนางองค์นี้มีนามว่าบางตำราบอกว่า สุบรรณเวนไตร หรือสุบรรณเวนไตรถือเป็นต้นกำเนิดแห่งพญาครุฑทั้งมวล ครั้นพญานกเห็นนางวินตาผู้เป็นแม่ตกระกำลำบาก ต้องเป็นทาสรับใช้ของนางกัทรุและลูกๆด้วยความสงสัย จึงเอ่ยปากถาม ว่าไฉนท่านแม่ต้องคอยรับใช้นางกัทรุทั้งๆที่เป็นพี่น้องแท้ๆกันไม่ใช่หรือ นางวินตาผู้เป็นแม่จึงเล่าย้อนไปว่าเมื่อครั้งหนึ่ง นางวินตากับนางกัทรุได้พนันกันว่าม้าวิเศษที่ได้จากการกวนเกษียรสมุทรหรือม้าอุจชัยสารพะจะมีขนสีใด นางวินตาทายว่าม้าอุจชัยสารพะจะมีขนสีขาวบริสุทธิ์ ส่วนนางกัทรุทายว่าจะมีขนสีขาวปนดำ พอตกกลางคืนนางกัทรุใช้กลโกงโดยบอกเหล่าลูกๆที่เป็นนาคแปลงกายเป็นขนสีดำไปแซมตามขนสีขาวของม้าอุจชัยสารพะ ด้วยเหตุนี้นางวินตาจึงได้แพ้พนันต่อนางกัทรุ จึงกลายเป็นทาสรับใช้นางกัทรุและลูกๆ ดังคำสาปที่พระอรุณบุตรชายคนโตได้เคยสาปไว้เมื่อกำเนิดพญานกยักษ์ได้ยินเรื่องเล่าด้วยความสงสารนางวินตาแม่ของตน จึงเข้าไปอ้อนวอนขอร้องนางกัทรุและเหล่านาคทั้งพันตัวให้ปล่อยแม่ของตนเป็นอิสระเหล่านาคพันตัวยื่นข้อเสนอว่าจะปล่อยนางวินตาเป็นไทยก็ต่อเมื่อได้น้ำทิพย์จากพระอินทร์หรือน้ำอมฤตที่ได้จากการกวนเกษียรสมุทรมาทำการแลกเปลี่ยนพญานกจึงตกปากรับคำจะไปนำคนโทน้ำทิพย์จากพระอินทร์มาใส่ตัวนางวินตาผู้เป็นแม่ก่อนพญานกยักษ์จะบุกสวรรค์ชิงน้ำทิพย์ซึ่งคาดว่าคงต้องใช้พลังงานมหาศาลพญานกจึงต้องกินอาหารให้มีแรงมากๆเตรียมพร้อมที่จะทำการต่อสู้กับเหล่าทวยเทพทั้งหลายดังนั้นพญานกยักษ์จึงทำการหาของกินโดยการกระพือปีกอันใหญ่โตเกิดพายุลูกใหญ่ ฝุ่นดินตลบไปทั่วพวกชาวป่าหวาดกลัววิ่งหนีเข้าปากพญานกอย่างง่ายดายแต่ด้วยพญานกยักษ์ร่างกายใหญ่โตมากกินเหล่าคนป่ามากมายเพียงใดก็ไม่รู้สึกอิ่ม พญานกยักษ์หรือพญาเวนไตรได้ตกลงโดยก่อนออกเดินทางได้ขอพรจากมารดาซึ่งนางวินตาบอกว่าระหว่างทางหากหิวให้กินเฉพาะคนป่าเถื่อนหรือนิสาดและห้ามทำอันตรายพวกพราหมณ์โดยเด็ดขาดพญาเวนไตรก็รับคำมารดาระหว่างทางเมื่อเกิดความหิวก็จับพวกนิสาดกินเป็นอาหารแต่ก็ไม่อิ่มจึงไปจับเต่า วิภาวสุและช้างสุประตึกะซึ่งเดิมเป็นอสูรพี่น้องแต่เกิดความโลภแย่งสมบัติกันซึ่งต่างฝ่ายต่างสาปให้กันเป็นเต่าและช้างที่มีขนาดใหญ่โตมากพญาเวนไตรเอาปากคาบสัตว์ทั้งคู่บินไปเกาะกิ่งไทรที่มีความยาวถึง100โยชน์แต่กิ่งไทร ทานน้ำหนักไม่ไหวหักลงมาพญาเวนไตยแลเห็นว่าบนกิ่งไทรมีพวกฤาษีแคะซึ่งเรียกว่าพานขียะ มีขนาดเท่านิ้วมือ จึงเอาเท้าจับกิ่งไทรบินพาไปวางไว้ที่เขาเหมกูฏพวกฤาษีเห็นว่าพญานกตนนี้มีจิตใจงดงามจึงให้ชื่อว่าครุฑ แปลว่าผู้รับภาระอันหนักทั้งยังให้พรว่าไม่ว่าจะทำสิ่งใด ให้สำเร็จตามประสงค์และให้มีพละกำลังมหาศาลไม่มีผู้ใดต้านทานได้ จากนั้น พญาครุฑก็บินไปยังเทวโลกแต่เจอผู้รักษาน้ำอมฤตนั่นก็คือ พระอินทร์ โดยเมื่อพระอินทร์ใช้วัชระโจมตีครุฑนั้น ครุฑก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยแต่ครุฑก็จำได้ว่าวัชระเป็นอาวุธที่พระอิศวรประทานพรให้แก่พระอินทร์จึงสลัดขนของตนให้หล่นลงไปเส้นหนึ่งเพื่อแสดงความเคารพต่อวัชระ และรักษาเกียรติของพระอินทร์ผู้เป็นหัวหน้าของเหล่าเทพด้านพระวิษณุหรือพระนารายณ์ก็ได้ออกมาขวางครุฑไว้และสู้รบกับพญาครุฑด้วยเช่นกันแต่ต่างฝ่ายต่างไม่สามารถเอาชนะกันได้ ทั้งสองจึงทำความตกลงยุติศึกต่อกันโดยพระวิษณุให้พรแก่ครุฑว่าจะให้ครุฑเป็นอมตะและให้อยู่ตำแหน่งสูงกว่าพระองค์ ส่วนครุฑก็ถวายสัญญาว่าจะเป็นพาหนะของพระวิษณุและเป็นธงครุฑผ่าสำหรับปักอยู่บนรถศึกของพระวิษณุอันเป็นที่สูงกว่าเรื่องนี้พระนารายณ์ทราบดีว่าพญาครุฑไม่ได้เอาน้ำอมฤตมากินเองแต่ต้องการที่จะไถ่ความเป็นทาสให้แก่ผู้เป็นแม่จึงมอบน้ำอมฤตพร้อมกับให้พรแห่งความเป็นอมตะแม้ตัวพญาครุฑจะไม่ได้กินก็ตาม พญาครุฑจึงให้สัจจะแก่พระนารายณ์ว่า เรายอมเป็นพาหนะให้ท่านให้ขับขี่เดินทางเวลาเสด็จไปที่ต่างๆเมื่อพญาครุฑได้หม้อน้ำอมฤตนั้นพระอินทร์ก็ได้ตามไปขอคืนพญาครุฑก็บอกว่าตนต้องรักษาสัตว์ที่จะนำไปให้นาคเพื่อไถ่มารดาให้พ้นจากการเป็นทาสและให้พระอินทร์ตามไปเอาคืนเองพญาครุฑจึงเอาน้ำอมฤตไปให้พญานาคโดยวางไว้บนหญ้าคา และว่าด้วยทำน้ำอมฤตหยดบนหญ้าคา 2-3 หยดด้วยเหตุนี้หญ้าคาจึงถือเป็นสิ่งมงคลในทางศาสนาพราหมณ์ส่วนนาคเมื่อเห็นน้ำอมฤตก็ยินดีจึงยอมปล่อยนางวินตาแม่พญาครุฑให้เป็นอิสระขณะพากันไปสรงน้ำชำระกายเพื่อจะมากินน้ำอมฤตนั่นเองพระอินทร์ก็นำหม้อน้ำอมฤตกลับไปทำให้นาคไม่ได้กินพวกนาคจึงไปเลียที่ใบหญ้าคาด้วยความที่เชื่อว่าอาจจะมีน้ำอมฤตหยดลงเหลืออยู่ทำให้ใบหญ้าคาบาดกลางลิ้นเป็นทางยาว เรื่องนี้จึงกลายเป็นที่มาว่าทำไมงูจึงมีลิ้นสองแฉกสืบมาจนทุกวันนี้ ตั้งแต่นั้นครุฑกับนาคจึงเป็นศัตรูกันมาโดยตลอด และครุฑนั้นก็จะจับนาคกินเป็นอาหารเสมอ ครุฑมีชายาชื่อ อุณนติหรือวินายกา โอรสชื่อสัมปาติ หรือสัมภาที และชดายุ หรือสดายุตามวรรณคดี พุทธศาสนากล่าวว่าครุฑมีขนาดใหญ่มาก วัดจากปีกข้างหนึ่งไปยังอีกปีกข้างหนึ่งได้ 150 โยชน์ เวลากระพือปีกสามารถทำให้เกิดพายุใหญ่ เกิดมืดมนและทำลายบ้านเมืองให้หมดสิ้นไปได้ ที่อยู่ของครุฑเรียกว่าสุบรรณพิภพ เป็นวิมานอยู่บนต้นสิมพลีหรือต้นงิ้ว อยู่เชิงเขาพระสุเมรุ เนื่องด้วยความแค้นของมารดาทั้งสองนี่เองทำให้พี่น้องพญาครุฑและพญานาคราช มีเรื่องบาดหมางกันอยู่เสมอมา ความบาดหมางนี้เองทำให้พญาครุฑนั้นจับพญานาคกินเป็นอาหารอยู่เนืองนิด ฝ่ายพญานาคเองก็หาทางหลบหลีกอยู่ใต้มหาสมุทร พญาครุฑก็สามารถโฉบพญานาคมากินได้อยู่เสมอ ต่อมาพญานาคก็หาอุบายกลืนก้อนหินลงไปในท้อง หวังให้พญาครุฑไม่สามารถดึงตนขึ้นมาจากน้ำได้ แต่กลอุบายนี้ใช้ได้แค่เพียงแรกๆเท่านั้น เมื่อต่อมาพญาครุฑก็รู้กลอุบาย ก็สามารถแก้กลอุบาย หาทางจับนาคมากินได้อีกเช่นเคย ความแค้นนี้ปะทุขึ้นจนกลายเป็นสงครามระหว่างเผ่าพันธุ์พญาครุฑกับพญานาคราช ฝ่ายพญานาคนำโดยพี่ใหญ่พญาอนันตนาคราช ผู้เป็นใหญ่แห่งนาคทั้งปวง และเป็นทั้งพี่ชายพญาครุฑต่อสู้กันมาเป็นเวลานาน ส่วนมากฝ่ายพญานาคจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้อยู่เสมอ จนกระทั่งพระฤาษีกัสยปะเทพปีดอนซึ่งเป็นบิดาของทั้งพญาครุฑและพญานาคเริ่มที่จะทนไม่ไหวที่ลูกหลานต่อสู้กันไม่รู้จักจบจากสิ้น จึงได้เอาพญาครุฑกับพญาอนันตนาคราชหัวหน้าทั้งสองเผ่าพันธุ์ไปฝากกับพระนารายณ์เพื่อจะให้พระนารายณ์อบรมสั่งสอนให้กลับมาเป็นพี่น้องรักกัน แต่ทว่าก็ไม่เป็นผล เพราะพระนารายณ์เคยให้พรไปแก่พญาครุฑว่าให้สามารถจับนาคกินเป็นอาหารได้ จึงไม่สามารถกลับคำได้ ดังนั้นพระนารายณ์จึงให้พรใหม่ว่า ห้ามให้พญาครุฑนั้นเข่นฆ่าพญานาคที่เกิดจากไข่ 1,000 ฟองแรก ซึ่งถือว่าเป็นพี่น้องร่วมสายเลือดกับพญาครุฑ ซึ่งองค์พญาครุฑก็รับปาก พระนารายณ์จึงให้พญาอนันตนาคราชเป็นแท่นบรรทม พญาครุฑเป็นพาหนะ หลังจากพญาอนันตนาคราชไปรับใช้พระนารายณ์ เหล่านาคจึงให้พญาวาสุกีนาคราชเป็นจักรพรรดิแห่งนาค ซึ่งสงครามก็ยังคงดำเนินต่อไป แม้นาคผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง 1,000 ตนจะไม่ถูกจับกิน แต่ว่าลูกหลานก็ยังคงเป็นอาหารของครุฑอยู่ดี จนเรื่องนี้ร้อนไปถึงพญาวาสุกรีนาคราช ราชาแห่งนาค และบริวารแห่งพระศิวะเจ้า ผู้เป็นใหญ่ในมหาสมุทร พระองค์ทรงเกรงว่าหากยังเป็นเช่นนี้อีกต่อไป เผ่าพงนาคต้องสูญสิ้นเป็นแน่ พระองค์จึงได้ทำข้อตกลงกับพญาครุฑว่าจะหาพญานาคไปให้พญาครุฑกินทุกวันอยู่ที่ชายหาด วันละหนึ่งตน แต่มีข้อแม้คือฝ่ายพญาครุฑต้องหยุดลุกรานพญานาค ไม่ไล่ฆ่าพญานาคเป็นว่าเล่น ดังที่เคยเป็นอยู่อีก ฝ่ายพญาครุฑเห็นว่าเข้าทีจึงตกลง เมื่อเป็นดังนั้นฝ่ายพญานาคก็ส่งพญานาคให้พญาครุฑกินเป็นประจำ มาวันหนึ่งถึงคราวนาคหนุ่มชื่อสังขจูทะ จะต้องไปเป็นเหยื่อของพญาครุฑด้วยความที่มารดาของนาคหนุ่มตนนี้มีความเป็นห่วงและอาลัยต่อบุตรชาย จึงได้ตามไปที่ชายหาดด้วย เมื่อบุตรชายขอร้องเท่าไหร่ก็ไม่ยอมกลับ มีท่านพราหมณ์ผ่านมาชื่อว่าพราหมณ์ชีมูตวาหน ซึ่งเป็นองค์จุติแห่งพญามุจลินนาคราช พญามุจลินนาคราชถือว่าเป็นอริยนาคตนแรก หลังจากได้ฟังธรรมะจากพระพุทธเจ้าสมณโคดม จุติมายังโลกเพื่อแสวงกรรมดี เป็นผู้มีใจบุญสุนทาน ตัดแล้วซึ่งโลกีวิสัยต่างๆ ได้มาพบนาคแม่ลูกจึงได้สอบถามเหตุการณ์ เมื่อได้ความแล้วจึงอาสาแปลงกายเป็นนาค แล้วไปเป็นเหยื่อของพญาครุฑแทน ปรากฏว่าเมื่อพญาครุฑโฉบนาคแปลงจะกินนั้น จึงสงสัยว่านาคตนนี้ทำไมไม่มีท่าทีเกรงกลัวหรือแสดงความเจ็บปวดออกมาแต่อย่างใด กลับแสดงสีหน้ายินดีที่ตนทำความดีไถ่ชีวิตผู้อื่น ฝ่ายพญาครุฑเห็นดังนั้นก็รู้สึกแปลกใจ ว่าเหตุใดในวันนี้นาคตนนี้ถึงไม่มีความเกรงกลัวใดๆเลย ดังนาคตนก่อนที่แล้วมา จึงได้ไต่ถามนาคแปลงเพื่อเค้นหาความจริง แต่ฝ่ายนาคแปลงก็ไม่ยอมรับแต่อย่างใด ขณะนั้นเองฝ่ายนาคสังขจูทะเกิดความรู้สึกผิดบาปที่จะให้ผู้อื่นสละชีวิตแทนตนเอง จึงออกมาแสดงตนว่าที่แท้นั้นตนเองเป็นเหยื่อของพญาครุฑในวันนี้ หาใช่นาคแปลงตนนั้นไม่ เมื่อพญาครุฑเห็นเหตุการณ์ดังนั้น จึงใช้ตาทิพย์ส่องดู จึงเห็นพราหมณ์อยู่ข้างในร่างนาคแปลง และเกิดความสำนึกบาป และซาบซึ้งใจในความเสียสละของพราหมณ์ชีมูตวาหน เพราะได้ให้สัจจะกับแม่ไว้ว่าจะไม่ทำร้ายผู้ทรงศีลพญาครุฑจึงบินเข้ากองไฟ หมายจะให้ไฟแผดเผาตนเองให้เป็นจุน แต่เปลวไฟก็ไม่มีแม้จะละคายผิวพญาครุฑแม้แต่น้อย จากนั้นพญาครุฑจึงเหาะขึ้นไปในอากาศ หมายจะให้พระอาทิตย์แผดเผาตนเองให้เป็นจุน แต่ความร้อนของพระอาทิตย์ก็ไม่สามารถทำอะไรพญาครุฑได้ เมื่อเป็นดังนั้น พราหมณ์ชีมูตวาหนจึงได้สอนธรรมพญาครุฑว่า บาปครั้งนี้เล็กน้อยนัก เมื่อเทียบกับพญาครุฑกับพญานาคราช ต่างฝ่ายได้กระทำกันมาก่อนหน้านี้ หากต้องการจะหยุดบาปเสีย ก็ให้เลิกกินพญานาคเป็นอาหาร และหยุดความแค้นระหว่างเผ่าพันธุ์พญาครุฑกับพญานาคราชไว้เพียงเท่านี้เถิด พญาครุฑได้ฟังดังนั้นก็เกิดความสำนึก เชื่อในสิ่งที่พราหมณ์ชีมูตวาหนบอก จากนั้นพราหมณ์ชีมูตวาหนก็ได้สาปพญาครุฑให้สิ้นฤทธิ์เป็นเวลา500 ปี กลายเป็นฝุ่นอยู่500 ปี สามารถคืนร่างได้ในวันอาทิตย์ เพื่อรับใช้องค์มหาเทพนารายณ์ จากนั้นเหล่าบรรดาลูกหลานครุฑก็เกิดความสงสัยว่า องค์ราชาครุฑหายไปไหน จึงคิดว่าเป็นเพราะนาคแน่ๆที่ทำ พญาครุฑเวชยันต์บอกว่า อย่าเพิ่งสรุปเรื่องนี้ แต่บรรดาลูกหลานครุฑก็ไปเข็นฆ่านาคหนักกว่าเดิม จนกระทั่งถึงเวลาพญาครุฑคืนร่าง จึงได้หอบไปหาพระนารายณ์ก็ทราบเรื่องราวระหว่างครุฑกับนาค พญาครุฑจึงได้เรียกพญาครุฑเวชยันต์ผู้เป็นรองพญาครุฑเท่านั้น และก็องค์มุจลินอริยนาค เพื่อมาพูดคุยถึงปัญหาต่อหน้าพระนารายณ์เมื่อทั้งสองเผ่าพันธุ์ได้พูดคุยกันแล้วพญาครุฑเวชยันต์ได้ฟังธรรมจากองค์มุจลินอริยนาคก็เกิดความรู้สึกซาบซึ้งและต้องการให้สงครามยุติลง พระนารายณ์จึงมอบหมายให้องค์มุจลินอริยนาคไปนำน้ำอมฤตไปชุบชีวิตบรรดานาคที่ตายแล้วทั้งหลายให้ฟื้นคืนชีวิต โดยให้ร่วมมือกับพญาครุฑเวชยันต์ไปโปรยให้ทั่วสนามรบทั้งสองฝ่าย หลังจากนั้นทั้งครุฑและนาคในสนามรบก็ฟื้นคืนชีวิตทั้งหมด ฝ่ายพญานาคราชที่นำโดยองค์มุจลินอริยนาคและนาคทั้งสี่ตระกูลใหญ่ ฝ่ายพญาครุฑก็นำโดยพญาครุฑเวชยันต์ก็ได้ตกลงสัญญาจะสงบศึกกัน โดยจะทำนุบำรุงพระศาสนาให้ครบ 5,000 ปี เรื่องความแค้นเอาไว้ทีหลัง ต่างฝ่ายต่างอยู่ไม่เบียดเบียนคุกคามอีกต่อไป จากนั้นสงครามความแค้นระหว่างเผ่าพันธุ์พญาครุฑกับพญานาคราชก็ได้สิ้นสุดลง และทั้งสองก็กลายเป็นกำลังสำคัญในการดูแลพระศาสนามาจนถึงทุกวันนี้ ตำนานเรื่องพญาครุฑกับพญานาคราชนั้น เป็นเรื่องที่ลี้ลับ แอดมินจึงได้หาข้อมูลมาจากหลายแหล่ง มานำเสนอให้ท่านผู้ฟังรับชมกันนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาด หรือมีข้อมูลใหม่ๆ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ